เคลลี่ ธนภัทรโพสต์คลิปเผยนาทีระทึกเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันติดอยู่ในลิฟต์นานกว่าครึ่งชั่วโมง ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองสำหรับพระเอกชื่อดังเคลลี่ ธนภัทรได้โพสต์คลิปเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ขณะที่เจ้าตัวติดอยู่ในลิฟต์ตอนที่กำลังลงมาจากชั้น ห้าสิบสี่ แล้วติดอยู่ระหว่างชั้น เก้า กับชั้น สิบ นานกว่าครึ่งชั่วโมง โดยเคลลี่ ธนภัทรได้เผยว่าเป็นประสบการณ์แรกของชีวิตเลยนะครับ ติดอยู่ในลิฟต์ครึ่งชั่วโมง น่ากลัวมากเลยเห็นแต่ในหนังไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองตอนนี้นะครับ ติดอยู่ในลิฟต์ผมลงมาจากชั้น ห้าสิบสี่ ติดอยู่ชั้น เก้า ประสบการณ์ชีวิตเลยนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ในลิฟต์อยู่ชั้น เก้า มีคนมาช่วยแล้ว เมื่อกี้ใจหายเลยนึกว่าจะติดอยู่ทั้งคืน เป็นคนที่กลัวที่แคบด้วย ตอนนี้ติดอยู่ในลิฟต์มาจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เหมือนในหนังมากประสบการณ์แรกของชีวิตไม่มีทางออกเลย ในหนังยังมีช่องให้ออกอันนี้มีแอร์แล้วก็แคบ สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีถ้าอยู่คนเดียว ผมคง panic ไปแล้ว ผมเป็นคนที่กลัวที่แคบเพราะหายใจไม่ออก ตอนนี้ออกได้แล้วครับ พร้อมกับขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือ พร้อมระบุข้อความว่า Stuck in the elevator ติดอยู่ในลิฟต์เศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมงลงมาจากชั้น ห้าสิบสี่ แล้วติดอยู่ระหว่างชั้น สิบ กับ เก้า เป็นประสบการณ์ใหม่หัวฟูเลย เพิ่งมีสติถ่ายตอนมีคนมาช่วยนี่แหละถึงหัวเราะได้